แล้วเพราะนี่คือค่าของน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เค จี ส่วนด้วย M ยกกำลังสามเนาะน้ำมีความหนาแน่นเท่านี้ ปริมาตรที่ใส่น้ำเนี่ยเท่านี้แหละนะคะ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม อ่าเมตร
ลบสาม
อ่าลูกบาศก์เมตรเนาะบรรจุในถังกวน บรรจุในถังกวนใช่ไหมแล้วก็ถ้านำน้ำตาลทรายมวลเท่านี้มาละลายในน้ำจนหมด อยากทราบว่าน้ำหวานที่ได้มีความหนาแน่นเท่าไหร่ คือเขาต้องการหาอะไรคะ
หาความหวาน
โลน้ำหวานใช่ไหม คือความหนาแน่นของน้ำหวาน
อ๋อ
แต่สิ่งที่เขามาให้เป็นไงคะ มีแค่น้ำถูกไหมคะ
ความหนาแน่นโรงเรียนความหนาแน่น
น้ำมันอยู่ในถังอย่างเงี้ย เท่าไหร่ไม่รู้แหละในปริมาตร ในปริมาตรเท่าไหร่ V คือ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ลูกบาศก์เมตรถูกไหม ในถังกวนก็มีใบกวน ก็กวนไปเรื่อยๆถูกไหม อันนี้ก็คือมีน้ำเฉยๆนะคะ น้ำก็จะมีความหนาแน่นเท่านี้ มีปริมาตรเท่านี้ อาจจะอยู่แค่ครึ่งถังก็ได้ ไอ้ สองจุดห้า เนี้ย อาจจะอยู่แค่ครึ่งถัง หรืออาจจะเต็มถังค่อนถังก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนด แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเอาน้ำตาลทรายมวลเท่านี้มาละลายน้ำจนหมดอยากทราบว่าน้ำหวานจะมีความหนาแน่นเท่าไหร่
ศูนย์จุดห้า
เราก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดจะหาโลน้ำหวานมันก็เท่ากับอะไรคะ
หนึ่งพัน
มวลของอะไร สูตรเดิมเลยก็คือ M ส่วน V ใช่ไหมคะ M ก็คือน่าจะเป็นอะไรคะ มวลของน้ำหวานถูกไหม มวลของน้ำหวานซึ่งมีมวลอะไรบ้างล่ะ การที่จะได้เป็นน้ำหวานก็คือมีอะไรบ้างคะ
มีน้ำ
มีน้ำกับน้ำตาลทรายถูกไหม
หวาน มีน้ำกับหวานครับอาจารย์
ไม่ใช่น้ำตาลทรายเด้อ
สายขาวสายแดงครับอาจารย์
ก็แล้วแต่
น้ำตาลปี๊บ
เนาะ
<laughs>
แล้วก็ V ก็เป็นไงคะ ก็คือปริมาตรถูกไหม ปริมาตรแสดงว่าปริมาตรต้องเท่าเดิมไหม เพราะว่าเขาบอกว่ายังไงคะ ถือว่าการละลายของน้ำตาลไม่ทำให้ปริมาตรของถังเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นก็เท่าเดิม
ก็เท่าเดิม ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ เท่านี้ แสดงว่าตัวนี้ได้ยัง
สองจุดห้า
ได้แล้วใช่ไหม V ภาชนะ เนาะ ตัวนี้ได้แล้ว เหลือแต่ M อะไรที่ยังไม่ได้คะ M ของน้ำหวาน เอ๊ะ มันคืออะไรบ้าง เนาะ เราก็ใช้สูตรนี้แหละ หามาก่อนเลยว่า โลน้ำ
โล
เท่ากับ M ของน้ำ ส่วนด้วย V ภาชนะ ถูกไหมคะ โลน้ำเท่าไหร่คะ
สิบยกกำลัง
สิบ
สิบ
สาม
ยกกำลังสาม
ยกกำลังสาม M น้ำรู้ไหม ไม่รู้เพราะเรากำลังจะหาถูกไหม
หา
V ภาชนะเท่าไหร่คะ
วี
สองจุดห้า
สองจุดห้าคูณสิบยกกำลังลบสาม
ห้าคูณสิบยก ลบสาม
เป็นไง M น้ำได้เท่าไหร่ M น้ำ
คูณ
ได้เท่าไหร่คะ อันนี้หารเอาขึ้นมาคูณเป็น สองจุดห้า คูณสิบยกกำลังลบสามคูณเท่าไหร่คะ
คูณสิบยกกำลังสาม
สิบ ยกกำลังสาม ได้เท่าไหร่กิโล คูณได้ไหม คูณเลขยกกำลังเป็นไงคะ ถ้าฐานเหมือนกันให้จับตัวข้างบนเป็นไงคะ
อันนี้สามสิบ
บวกลบกันได้เลยเพราะฉะนั้นสิบเหมือนกันไหม
อันนี้สามอันนี้ ลบ
เหมือนกัน
สิบเหมือนกันถูกไหมก็เอาลบสามมาบวกกับสามกลายเป็น
บวกกับสาม ศูนย์
ศูนย์ สิบยกกำลังศูนย์เท่ากับ
ศูนย์ หนึ่งครับหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง สิบยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งแสดงว่านี้มันตัดกันเป็นไงคะ M น้ำเท่ากับ
สองจุดห้า
สองจุดห้า กิโลกรัม
ได้คำตอบแล้ว
ยัง
อ๋อ
ได้แค่ M น้ำ
เหลือความหนาแน่น
ใช่ไหม เหลืออะไรคะ เหลือ M น้ำตาลทราย
น้ำตาล
M น้ำตาลทรายทำไม โจทย์กำหนดก็คือ
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า กิโลเพราะฉะนั้นโลน้ำหวานได้ละออกละ
กิโลกรัม อะไร
เท่ากับเท่าไหร่คะ M ของน้ำใช่ไหม
ถูกไหม
M ของน้ำบวกด้วย M ของน้ำตาลทรายเนาะ
วิทยานิพนธ์อยู่แล้ว
เอ่อน้ำตาล
วิทยานิพนธ์
ส่วนด้วย V ภาชนะ
ยังไง
เขียนไปไหมวิทยานิพนธ์ของท่านไปแล้ว
M น้ำก็คือ
เขียนนี้ไปเลย
คือคืออะไรวิทยานิพนธ์
สอง
แกให้กำหนด
สองจุดห้านะคะ แล้วก็ M น้ำตาลคือเท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า V ภาชนะเท่าเดิม สองจุดห้า คูณสิบกำลังลบสาม
โอ้
ดูซิโลน้ำหวานได้เท่าไหร่ หามาซิ
บวก
อันนี้ก็คือสามใช่ไหมคะ ส่วนด้วย สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม
ไอ้อะไรมันใช่ไหม
เอาหา นี่แหละปัญหาของพวกผมครับทำมาได้แล้ว
บอสมันสูงมางานนะอาจารย์อาจารย์อย่าสูง
หารเลขไม่ได้ ทำไงคะ การหารแบบนี้
กับสิบเป็นส่วน
กับเศษเป็นส่วนอะไรล่ะ
ครับ คูณคูณคูณข้างล่าง
เป็นไงคะเอาสามมา เอาสามหาร สองจุดห้า ก่อน ได้เท่าไหร่
ศูนย์จุด
สามหารสองจุดห้า
ศูนย์ ได้ศูนย์จุด
หนึ่งจุดสอง
นั่นเห็นไหม
หนึ่งจุดสอง
เอาบอด
โอ้ยไม่มีศูนย์อ่ะ
หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองอะไร
คูณ
อันนี้ทำไปแล้ว คูณ คูณอะไรคะ
สิบ
สิบยกกำลังลบสาม
สิบยกกำลัง
ลบสาม
สามนะคะ
อ๋อ
ทำไม
ก็สามกับสามข้างบน
เพราะว่าอันนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม พอเราตีมันปิ้นขึ้นมาข้างบนก็
ย้ายขึ้นข้างบน
อ๋อมันปิ้น
ต้องเปลี่ยน
เสีย
มันปิ้นขึ้นมา
เสียบวก
นะคะ เห็นไหมอย่างอ่าหนึ่งส่วนสิบยกกำลังลบหนึ่งอย่างเงี้ยพลิกออกไปก็กลายเป็นสิบยกกำลังหนึ่งก็เท่ากับเท่ากับสิบ
ก็กลับเศษเป็นส่วน
เนาะก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะไม่มีลบนะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเรา make sense หน่อยก็คือเป็นไงคะ มันจะต้องไม่ติดลบเหมือนน้ำอ่ะ
เราส่งรูปนี้ให้กูหน่อยกูต้องบอกมึงคลิปเห็นได้แล้วว่ากูจะ
ถูกไหมคะเพราะว่าน้ำมีความหนาแน่นสิบ ยกกำลังสามถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำตาลนี่อย่างน้อยเรามองจินตนาการแล้วน้ำเชื่อมมันต้องมีความหนาแน่นกว่าน้ำแน่นอน เพราะฉะนั้นมากกว่าเท่าไหร่ก็มากกว่า หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังสามนี่แหละเนาะมากกว่า หนึ่งจุดสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่านอย่าเพิ่งลบนะ เราส่งให้มันไม่ได้
อย่าลืมหน่วยค่ะ
เดี๋ยว
กิโลกรัมส่วนลูกบาศก์เมตรเนาะนี่อันนี้คือคำตอบที่แท้จริงโจทย์นะคะมี step ไม่ยากเลยตอนแรกหาอะไรก่อนคะ หามวลของน้ำด้วยสูตร rho เท่ากับ เอ็ม วี พอได้
ปริมาตร
มวลน้ำมาแล้วเป็นไงคะ เอามาบวกกับน้ำตาลทราย แล้วก็หาโรของน้ำตาลทราย วิธีการไม่ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่าอาจจะบวกเลขผิดเท่านั้นเองเนาะเชื่อว่าหลายคนจะเป็นอย่างนั้น